สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ ตำบักสีดาครับ ตำบักสีดาหน่อย ตำใส่พริกแห้งครับ ผงชูรส นี่ ผงนัวครับใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายเบิ่งเอาโลด แซ่บแล้วครับ กิน กินครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ พามากินข้าวเที่ยงครับ ตำบักสีดาหน่อยครับ เผ็ดเผ็ดฮ้อนฮ้อน อากาศร้อนเอาครับตอนเที่ยง นะ เว้าหลายครับ ยัด กินข้าว ตำบักสีดา นี่ อืม ฮ้อน มื้อนี้ครับ อืมข้าวเที่ยงกับตำบักสีดาแซ่บๆครับ แบบ ล้วนๆครับ ผักบ่ต้อง อืม อืม แซ่บเลยครับ ลองกินเบิ่ง ไปบ่เคยกิน ตำบักสีดา สีดาหน่อย กับข้าว อืม อืม อากาศ น่ะว่าพายุฤดูร้อนสิเข้า ว่า อืม อืม เหงื่อแตกครับร้อน อืม เฮ้ย สุดยอดครับทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด อืม อืม เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด อืม ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนเข้านำกัน โอ้ สด สดครับสด อืม อืม ตำใส่พริกแห้ง ต้องยกไม่ อืม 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 เผ็ดฮ้อนเข้ากันหลาย ขอบคุณสำหรับที่ติดตามครับ เดี๋ยวผมวิธีทำครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ ตำบักสีดาครับ ตำบักสีดาหน่อย ตำใส่พริกแห้งครับ ตำบักสีดาใส่พริกแห้ง แซ่บๆเที่ยงๆพันๆครับเอา ตำพริกแล้วก็บักสีดาลงครับ สีดาห้องสักก่อนนี่ ครับจังซี่ เพื่อที่ตำให้มันแหลกครับ ใส่ทางในไปเลยครับใส่ทาง ใส่แต่ละหน่อยครับตำเพื่อให้มันแหลกครับถ้าสั่นสิบ่แหลก ตำแหลกๆครับ ตำให้มันมุนๆหรือไผมักตอนโคโลเคเลกะ บ่ต้องตำมุนก็ได้ครับ ผม มักแหลกๆ นะตำแล้วปรุงครับ ปลา ปลาร้า มื้อนี้ไปใส่ปลาแดกตอนนะครับ ตำสูตรสดน้ำครับปลาร้า ผงชูรส ผงชูรส นี่ ผงนัวครับใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายเบิ่งเอาโลด อืม แซ่บแล้วครับ กิน กินครับ